ทำคลิปไปหลายมื้อกลับมาแล้วครับบัด เอาแนวของสวงมาฝากพี่ตอนน้องในตำสใบรนางมื้อนี้ <laughs> หลังจากหาย ไปทะบ่ได้ทำคลิปหลายมื้อเนาะพี่น้องซิบในตำสใบรนาง คิดกินอยากกินแนวสวงๆโอ้ยน้ำมาหลายพี่น้องบัด <laughs> เนื้อมือกล่องเด้ อืมตำสใบรนาง ใส่ มะเขือเทศราชินี โอ้ย มาติโต อืมสดจงคักๆมือ ป้าติโต อืม กราบสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนมาพบพอนุ่มวันที่แซ่บอีกคือเก่าเนาะครับพี่น้องเฮาชาว YouTube ก็ว่าจะอยู่ในประเทศไทยเฮาหรือว่าต่างประเทศทั่วโลกนะครับพี่น้องมาแล้วเด้อครับบานนี้บ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คิดฮอดพี่ฮอดน้องเนาะพี่น้องเอาแนวสวงๆนะครับเอาแนวเผ็ดๆนะครับมาฝากพี่ตอนน้องในตำมื้อนี้ในตำสใบรนาง ตำสใบรนางตำรสจัดๆเผ็ดเปรี้ยวหวานคือเก่านะครับตำใส่ มะเขือเทศราชินีนะครับพี่น้อง มี ผักโสมเพื่อว่าผักขามากินกับมะระขี้นกผักกระถินอ่อนหน่อไม้ต้ม มาแซ่บๆกันม่วนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อยู่ คู่หน่อยคือเก่านะครับกินหอดบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้า ในข้าวเหนียวมา กินแจ่ว เสียบถ่วงน้ำหน้าพี่น้องมา อืม โอ้น้ำลายขนาดได้ตึงเดืองเลย <laughs> ใส่น้ำซีนัวๆเผ็ดเปรี้ยวหวานคือเก่านะครับ อืม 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 ไข่วัดใหญ่เนี่ย สายพันธุ์ใหม่เนี่ย เป็นระบบเศร้าง่ายนะครับ พี่น้องเราดูแลสุขภาพไหมเด้อครับ เจอมากับตัวเอง <laughs> ไม่อยากเขาอยากงามเลยพี่น้อง อืม รสชาติมากเลยพี่น้องเผ็ดเปรี้ยวหวาน อืม ปั้นข้าวนำก่อน อืม เข้ากันดีไหมนัง อืม ผักคานอ่อน อืม เป็นอยู่อาทิตย์หนึ่งนะครับ หลังจากเศร้าไข้มาไอมัน อืม น้ำมนต์ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ถามข่าวเด้อครับ บางคนก็ว่า ลุงอ้วนไปซ้ายบ่เห็นลงคลิป <laughs> บางคนมันก็บ่ฮู้เนาะ อืม อืมอืม อืม อืม แซ่บตัวละครับ อืม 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 อืมมะระขี้นก อืม อืม หอมหมองนาวหน่อย อืม ตำรสจัดจัด อืม อืม ครับ <laughs> เผ็ดจ้าใจครับ อืม อืมครับ เผ็ด รสชาติจัดจ้านแห้งพี่น้อง อืม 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 แซ่บครับพี่น้อง อู้คัก เผ็ดทัดใจแฮง เอาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เผ็ดจนถึงย่อมพี่น้อง <laughs> อืม โอ้เผ็ดเผ็ดคักอีหลี เผ็ดปากโปตำสใบรนางเผ็ดๆนะครับเมนูหลังจากหายเป็นไข้นะครับพี่น้อง เป็นเมนูแรก ที่หนุ่มอ้วนได้เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะหายไปโดนเติบหนุ่มอ้วนครับ ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกกำลังแรงใจนะครับเป็นถามข่าวถามข่าวหาหนุ่มอ้วนเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มอ้วนก็อยาก เฮ็ดคลิปอยู่พี่น้องแต่ว่ามันกินหยังบ่ได้ <laughs> โอ้ไข้หวัดใหญ่นี่แห้งนะครับสายพันธุ์ใหม่นี่แห้งหลายนะครับพี่น้อง อืม วิทย์จากไข้แล้วก็มาไอนะครับเอ้าหนุ่มอ้วนก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับหนุ่มอ้วนกินมะคองมะงามหรือว่าผิดพลาดประการใดหนุ่มอ้วนก็ขอโทษขออภัยเด้อครับถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มอ้วนนี้แซ่บ จะพาพี่พาน้องเฮากินหยังหรือว่าเฮ็ดหยังนะครับฝากในเด้อครับฝากพี่น้องเฮาชาว YouTube ถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหนุ่มอ้วนกินแซ่บได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้หนุ่มอ้วนกินแซ่บก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของหนุ่มอ้วนนะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อครับกราบสวัสดีครับ